ชุดวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เมื่อคืนเนี่ย อ๋อซื้อกล้องตัวนี้มา
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่
หืม
เท่าไหร่
1,000 กว่าบาท
อ๋อกล้อง พวกที่หมดเท่าไหร่อ่ะ แสวง
หืม
แสวงบุญ
อืม
เดินไปปิดพัดลม เออ ไม่รู้เรื่องนะ ปิดพัดลมป้าทำไม
แบบเราก็เป่า ปลายปีนู้นเลยไม่เป็นไร หนาว เปลืองไฟไหม
6 โมงเหมือนตี 5นะตอนนี้
อืม
เมาไม่รู้
เอาลง อ่ะเดี๋ยวพิจารณากันหูแตกขึ้น
ลง
เนี่ยลองอาหารเราดิ
ทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยโอเค
ตัวเรามาปลาเขากินนะทีเนี่ย
นี่ดูปลาปลาหมอตัวยังใหญ่เลยขึ้น อ๋อพอแล้ว
เดี๋ยวตาเขาจะมาว่า
เดี๋ยวตาว่า
หมาที่จะแยกบอกน้ำท่วมไอ้น้ำแห้ง
นี่ปลาหมอตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
แหมใครจะทอดได้เพราะกิ่งไม้นู่นน่ะ
กิ่งไม้ทางนั้น นี่บานแมนตรงนี้
เอาไหมครับหอยครับ โล10 ขีด
แล้วสิ
อุ้ยเยอะว่ะ จับตรงดินเจอเลย เยอะเลยนะ
วันนี้เราจะมาลองกินหอยอะไรนะหอยชัยนาทกันนะหอยชัยนาท
ทันไหมพ่อ ยังไงก็ทัน ว่าตัวใหญ่ด้วยนะโอ้ เจ้าของนาบอกไม่มีนะ
ให้ก่อนลูกกัน
เห็นไหม เจ้าของนาบอกไม่มี
เฮ้ยมึงเอาเวียงออกไปเดี๋ยวปลายังหายอีกเดี๋ยวเอาดึงลงไปให้มัน
มา จับหอยกันนะครับ มาเร็ว
ไอ้เหี้ยกูมีอะไรเนี่ย
มาจับหอยครับจับหอย พี่น้องทุกคน
หอยเล็กหอยใหญ่บอกด้วยนะคนจับหอยอ่ะได้หอยเล็กหอยใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะครับหอยตัวใหญ่มา
ไอ้น้ำเอาสมกไปเจ้
หอยผมงานเร็ว
ค่ะ
ทางกว้างเลย
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวนะไปงี้เดี๋ยวข้ามนั้นไม่ได้ไอ้ไรดา เดินไปงุ้นลูก
อ้าวก็มึง ที่ผายหอย สนใจหรอก โทรหาเพื่อนกูแล้ว เดี๋ยวดีไปดีเดี๋ยวมันด่าเลยสนิทญาติ
มา
เนี่ย
ทำไมอ่ะ เดินไม่ได้เหรอตรงเนี้ย
ไม่อะพี่ไม่เดิน
รถใครวะ
เข้ามานี่วะ เข้ามานี่วะ
ต้นไม้มัน
จะเข้ามาเนี่ยนั่นน่ะเลยรถกระบะ
โน่นพี่ ข้างหลังอะตะข่ายข้างหลังพี่ติ๊ด
ฮะ
ตะข่าย
ผมไปไม่ได้กิ่งไม้
ไอ้นั่นเอาไปให้น่ะไอ้น้ำเอาไปให้อ่ะ
เดี๋ยวมา รถนั่นน่ะรถ
รถขวางกันโดนด่า
จะมีรถอีกคันหนึ่งมาคอยจะเฝ้าตรงนี้
เอ๊ะแล้วก็
เนี่ย
งมหอย
เฮ้ยโยนได้ไหมอ่ะ
ก็คิดว่าเป็นนายป่ะเฮ้ยเขาเปลี่ยนมือแล้วอ้าว
ไม่งม
เดี๋ยว ไม่ใช่
เปลี่ยนมือตั้งนานแล้วผมว่าเต้าทันอ๋อครับ โทรหาวันนี้กดสักพักเนี้ย บอกมีน้ำนะ
เออกูเห็นมี